สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ที่บ้านหนาวมากเลยนะคะ 9 องศา ควันออกปากเลย ไม่เห็นอะ หนาว แดดกำลังจะออกแล้วค่ะ เห็นไหม เห็นควันไหม หนาว จับอะไรไม่ค่อยได้แล้ววันนี้ วันนี้เราจะเตรียมตัวกลับเชียงใหม่กันแล้วนะคะ มาอยู่บ้านหลายวันแล้ว เฮ้ย หนาวสุดๆ หนาวไหมน้องหมู
ไม่หนาวแต่เป็นหวัดเลย
หนาวมาก
-9 องศา
9 องศาค่ะวันนี้ ควัน โอ้ อ๋อ นี่ไง เห็นแล้ว โอ้ย เย็น เย็นสุดๆ เลย ไม่ชอบหน้าหนาวเลยค่ะ ทรมาน เฮ้ย เย็น แดดเริ่มออกแล้ว เดี๋ยวเราจะกลับเชียงใหม่กันนะคะทุกๆ คน